สดชื่นครับน้ำซาวข้าวที่คุณซาวข้าวแบบนี้ซาวเสร็จไม่ต้องเอาไปทิ้งนะครับน้ำซาวข้าวแบบนี้นะครับมีประโยชน์มากมายประโยชน์มากมีนะครับเอามาทำแบบนี้ประสิทธิภาพประสิทธิผลดีเยี่ยมนะครับมาทำเป็นปุ๋ย เทียบเท่าปุ๋ยสูตรเสมอ16 16 16นะครับบำรุงรากบำรุงต้นบำรุงใบผมใช้แล้วดีนักแลขั้นตอนแรกคุณก็น้ำซาวข้าวแบบนี้ปกติน้ำซาวข้าวคุณก็ต้องเอาไปทิ้งใช่ไหมคุณไม่ต้องเอาไปทิ้งครับดีมากๆแล้วทำง่ายแสนง่ายมากๆใช้ของแค่3อย่าง นะครับเราซาวเสร็จนะครับเอาขวดมา1ใบครับแล้วก็ทำแบบนี้ครับปึ้งแล้วเราก็เทลงไปนะครับเราจะใช้น้ำซาวข้าวตรงเนี้ยทั้งหมด1 ลิตรครับใส่ลงไปแบบนี้1 ลิตรสูตรเนี้ยผมใช้กับสวนที่หลังบ้านพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับโอ้โหดีนักแหล่ครับแล้วมันทำง่ายไงเราชื่อก็มาทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับเนี่ยข้าวเราก็เอาไปหุงนี่ครับเราได้น้ำซาวข้าวแบบนี้นะครับมาแล้ว1 ลิตรนะครับต่อมาง่ายแสนง่ายครับคุณเอามาเลยนี่ สดชื่นจะทำเมนูอะไรไม่ใช่เมนูอะไรนะครับเพราะว่าทำให้ต้นไม้นะครับแล้วก็เปิดฝาแบบนี้ปุ๊บโอ้โห อันนี้คืออะไรครับช้อนครับแล้วเราก็เทลงไปตรงนี้คือซีอิ๊วอะไรครับซีอิ๊วอะไรครับคุณตะก้อง ซีอิ๊วดำครับ1ช้อนนะครับใส่เข้าไปเต็ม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 แบบนี้ซีอิ๊วดำ1ช้อนครับโอ้โหหอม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 นะครับใครเข้ามาหัวใจหนึ่งดวงบอกทีนะครับดูรายการเอิร์ธสดชื่นแล้วมีประโยชน์ใหม่ถ้ามีประโยชน์บอกมีประโยชน์จากจังหวัดอะไรนะครับเทซีอิ๊วดำลงไปตรงนี้1ช้อนครับใส่ซีอิ๊วดำไปก่อนนะครับต่อมาครับนี่คือหัวเชื้อจุลินทรีย์ครับ นะครับใส่แค่3อย่างนี้แหละแต่หัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยมันทำยังไงนะครับเดี๋ยวไม่ต้องไปค้นไปหาเดี๋ยวเอิร์ธสดชื่นทำให้ดูต่อจากอันนี้เลยนี่ครับหัวเชื้อจุลินทรีย์แบบนี้นะครับลงไป1ช้อนนะครับนี่เป็นการล้างช้อนไปเลยเห็นไหมแล้วใส่ไปเลยครับ1ช้อน เอ๊ะ ประสิทธิผลก็ดีนะครับใช้งานก็ดีใส่พืชผลก็ได้ใส่ไม้ดอกไม้ประดับก็ได้โอ้ยมันทำยากไหมมันทำไม่ยากเลยครับต่อมาขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ต้องไปหาฝาครับ เปิดไว้2ฝาฉันก็ต้องปิด2ฝานะครับแล้วก็ปิดครับนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สลับกันนะครับอันนี้ <laughs> เพื่อก่อยิ้มของคุณกล้องนิดหน่อยนะครับเราก็เอานะครับอันนี้คือหัวเชื้อเดี๋ยวบอกวิธีการทำท้ายคลิปไม่ต้องไปค้นไปหาแต่ว่าเราเชื่อได้ทำสูตรทั้งหมดเนี้ยเอาไว้แล้วนะครับแต่ว่าเอามาย้ำเอามาให้ดูกันสูตรเนี้ยทำไว้ใช้กับ หลังบ้านแล้วมันดีใส่มะเขือพริกกุหลาบอะไรได้หมดเลยมาขั้นตอนนี้ผมขออนุญาตตะกองยืนนิดนึงนะได้ไหมครับขอยืนนะครับขั้นตอนนี้ผมขออนุญาตยืนเราเนี่ยมีน้ำซาวข้าวนะครับมีซีอิ๊วดำ1ช้อนนะครับแล้วก็ หัวเชื้อจุลินทรีย์1ช้อนเราทำแบบนี้นะครับ ทำให้มั่นนะครับแล้วทำงี้ท่านี้ครับมือไขว้หลังครับพร้อมยังครับพร้อมนะเขย่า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 แฮ่นี่ครับทำการสิ่งใดเอิร์ธสดชื่นบอกว่าทำการสิ่งใดนะครับเชิญนั่งได้ครับต้องทำด้วยรอยยิ้มด้วยความสดชื่นโอ้โหมีความสุขนอกจาก ปลายทางแล้วระหว่างทางก็เป็นสิ่งสำคัญมีความสุขในระหว่างทางทำด้วยความรักความเพียรจิตจดจ่อการแก้ไขทำด้วยความสดชื่น เขย่าแล้วเราไปต่อไหนหรือไม่คุณตากล้อง ขออนุญาตยืนอีกครั้งครับเราต้องไปต่อเราต้องไปหาที่ที่หนึ่งรู้เปล่าที่อะไร บางคนอาจจะไปหาที่รักก่อนก็ได้แต่เอิร์ธสดชื่นต้องบอกว่าเอิร์ธสดชื่นจะไปหาที่ร่มนะครับเราไปหาที่ร่มพร้อมที่รักก็ได้แล้วแต่คุณอ่ะเอิร์ธสดชื่นก็มาหาที่ร่มนะครับไว้ในบ้านอ่ะคุณเอาไปเก็บไว้ในบ้านได้เลยนะครับเนี่ยวางเนี้ยเราวางไว้ที่ร่มแบบนี้ กี่วัน7 วันนะครับประมาณ1สัปดาห์เราวางไว้แล้วนะครับปุ๊บพอ7วันปุ๊บ มันออกมานะเราเอามาใช้ได้เลยวิธีการใช้นะครับก็เอามาผสมนะครับ
ผสมกับน้ำนะครับ1:50 หรือว่า1:100นะครับแล้วนำไปฉีดพ่นราดรถได้เลยครับ
คุณก็ฉีดพ่นเดี๋ยวทำวิธีตอนท้ายมาดูวิธีต่อคุณจะได้ไม่ต้องไปค้นไปหามาดูวิธีการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์ครับไปคุณตากล้องเดี๋ยวเราไว้ที่ร่มก่อนนะแล้วเราก็เดินตามกันไปตาม คราวนี้ ทำที่ร่มแล้วคุณก็ไปหาที่รักต่อได้อันนี้แล้วแต่คุณสะดวก ต่อมาครับวิธีการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์ซึ่งคุณเอาไปต่อยอดสามารถทำอะไรได้หลากหลายเลยซึ่งผมเคยทำวิธีแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวทำให้ดูต่อเลยคุณจะได้ไม่ต้องไปค้นไม่ต้องไปหานะครับขั้นตอนแรกนะครับคุณก็ไปเอามาเลยมะพร้าวเนี่ยใช้มะพร้าวอะไรก็ได้หรือคุณจะใช้มะพร้าวก็ได้ถ้าคุณหาได้นะครับมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวแกงมะพร้าว สีทองมะพร้าวอะไรได้หมดซึ่งทุกสายพันธุ์เนี่ยที่ผมกล่าวมาเนี่ยมะพร้าวไฟหรืออะไรเนี่ยผมปลูกเอาไว้รอบสวนผมแล้วเพราะฉะนั้นคุณใช้มะพร้าวอะไรก็ได้นำมาแบบนี้ครับสูตรของอาจารย์สามารถหน้าสูงเนินครับขอขอบคุณอาจารย์นะครับมีประโยชน์มากใช้มะพร้าว1ผลนะครับแต่เอิร์ธสดชื่นบอกก่อนว่าสูตรนี้ แนะนำว่ามะพร้าว2ลูกนะครับใช้มะพร้าว2ลูกนะครับเพราะว่า มะพร้าวเนี่ยคุณดูกลิ่นมันจะหอมมากมันจะน่ากินมากๆนะครับเปิดใจนะครับนี่เปิดมะพร้าวโอ้โหนี่คุณดูเด่นไหมมะพร้าวมัน เนื้อนะครับ ยังน่ากินอยู่เลยอ่ะเห็นใช่ไหมถ้าเนื้อมันน่ากินนะครับคุณใช้2ลูก นะครับลูกแรกเนี่ยเราทำแบบนี้ครับ3ลูกก็ได้ครับถ้า3ลูกเนี่ยจะลงตัวกว่า
ลูกนี้หวานจัง
โอ้ สดชื่นกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ1ลูกเนี่ยเรามากินก่อนลูกนี้หวานแล้วก็นางฟ้าคุณดูดิ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนนะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องส่วนของเอิร์ธสดชื่นเนี่ยปลูกมะพร้าวหลากหลายสายพันธุ์มากเพราะมะพร้าวแปลกมะพร้าวหายากเนี่ยรวบรวมอยู่ที่ส่วนของเอิร์ธสดชื่นนะครับลงท้องครับ เราใช้น้ำมะพร้าวใช้มะพร้าวเนี่ย1ลูกนะครับทำสิ่งใดทำด้วยความรักความเพียรจิตจดจ่อการแก้ไขนะครับทำด้วยความรักความรักปรากฏรูปอยู่ในผลงานของเรานะครับ เป็นเหมือน นี่ดอกไม้บานสะพรั่งนะครับสวยงาม เราใช้มะพร้าวแบบนี้นะครับน้ำมะพร้าวอะไรก็ได้นะครับจำนวน1ลูกครับ นะครับ ใช้น้ำมะพร้าว1ลูกครับ ดีนักแลต่อมาน้ำมะพร้าวแล้วเราทำจุลินทรีย์ใช่ไหมครับจุลินทรีย์นี่ครับอันนี้คือนมเปรี้ยวนะครับคุณไปซื้อมานมเปรี้ยวนะครับที่มา1ขวดแล้วคุณก็เทไปเลยยี่ห้อไหนก็ได้นะครับทำจุลินทรีย์แล้วก็เอาจุลินทรีย์มาก็คือเราก็มาเลี้ยงจุลินทรีย์นั่นแหละครับเราของต่างๆเนี่ยเราก็เอามาเลี้ยงจุลินทรีย์ให้จุลินทรีย์สร้างเนื้อสร้างตัวนี่คือข้าวหมากครับ เราก็ ไม่ได้ใช้ตรงข้าวนะครับเนี่ยเราใช้เนี่ยน้ำข้าวหมาก ใส่เข้าไปเลย2ช้อนนะครับ น้ำข้าวหมาก2ช้อนนะครับเราก็จะมาเลี้ยงจุลินทรีย์นี่คือซีอิ๊วดำนะครับ1ช้อนครับ ใส่ลงไปเลยแบบนี้ นี่ซีอิ๊วดำเดี๋ยวผมวันนี้เลยใส่อย่างนี้เลยนะครับขออนุญาตนะครับ ปึ๊บ ซีอิ๊วดำ1ช้อนครับวิธีการทำเหมือนเดิมเลยเนาะมันง่ายแสนง่ายเราก็มาเลี้ยงจุลินทรีย์กันเราก็ปิดฝานะครับปึ๊บปิดฝาปึ๊บขออนุญาตอีกครั้งนะครับคุณตะข้องขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญเราต้อง ยืนขึ้นครับเขย่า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 แห่เนี่ยเขย่าแล้วเช่นเดิมเราก็ต้องไปหาอะไร ให้ทายที่รักและที่ร่ม
ที่ร่ม
ไปสองที่เลยทั้งที่รักและที่ร่มไป เราก็วางไว้เลยเหมือนเดิมเลยนี่ขวดที่เราทำขวดแรกจำได้ไหมแต่อันนี้เราจะเอาไปทำเป็นหัวเชื้อนะเราก็วางไว้แบบนี้ทั้งหมด1สัปดาห์หรือว่า7วันเราก็จะได้หัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เราสามารถนำไปต่อยอดทำอะไรต่างๆได้นะครับวิธีการใช้ง่ายได้แล้ววิธีการใช้เอาไปใช้ตอนกี่โมงนะครับก็เอาไปใช้ตอนเช้าเลยก่อน8โมงก่อน9โมงโอ้ยอะไรเนี่ยคุณตะก้องหมดแล้ว ก่อน8โมงก่อน9โมงนะครับเอาเป็นเช้าเช้าเพราะว่าปากใบกำลังเปิดคุณก็เอาไปฉีดพ่นได้นะครับเป็นปุ๋ยชั้นดี เทียบเท่าปุ๋ยเสมอ 16 16 16 สูตรนี้ถ้าใครเคยดูวิดีโอที่หลังบ้านเอิร์ธสดชื่นแต่นี้ไม่ใช่หลังบ้านเอิร์ธนะที่เป็นสวนป่าผลไม้อินทรีย์เอิร์ธสดชื่น คุณก็จะเห็นว่าผมเอาไปใส่ มะเขือกุหลาบอะไรต่างๆ แล้วมันใช้ดีแล้วมันดกนะครับ เอาไปใช้กันได้นะครับ นี่ก่อนไปคุณมาเดินมาดูตรงนี้ก่อน มาดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำเอาไว้ใช้เองตรงเนี้ยดีมากๆ ใครอยากดูวิธีการหาทำจุลินทรีย์ใบทองหลางมันทำง่ายมาก ไปดูได้ที่เพจ Tagple นะครับ TAGPLE มีวิธีการทำจุลินทรีย์ใบทองหลางแล้วก็มีวิธีการเยอะแยะมากมาย เกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์ ซึ่งที่เอิร์ธสดชื่นทำเนี่ยได้ผลดีนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยป้องกันแมลงได้ด้วยทำให้ผลดกได้ด้วย ทุกคนเอาไปลองทำกันได้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของมนุษย์เลยคือ ลมหายใจขาดไปประเดี๋ยวประดาวเนี่ยโอ้ยอยู่ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเอิร์ธสดชื่นได้ตระหนักแล้วว่าเอิร์ธสดชื่นได้ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วคือการได้เป็นเดี๋ยวนี้ เป็นปัจจุบันนี้ก็จะทำทุกลมหายใจให้ดีที่สุด มีสติอยู่กับลมหายใจทำปัจจุบันให้ดีที่สุด และจะทำสิ่งที่มีประโยชน์ ยั่งยืนที่สุดนะครับ นั่นคือการปลูกต้นไม้ ใครปลูกต้นไม้ได้ปลูกกันคนละต้น2ต้นนะครับ เมื่อคุณปลูกต้นไม้เนี่ยก็จะมีประโยชน์ต่อโลกของเรา เมื่อคุณปลูกต้นไม้ก็จะมีประโยชน์ต่อลมหายใจของเรานะครับ ปลูกต้นไม้ได้คนละต้นสองต้นช่วยกันลดภาวะโลกร้อนนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสดชื่น